ฝากกด subscribe หรือกดติดตามช่อง BanYaiMovie และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมไปถึงกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอัพคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณจากใจ อยากให้ฟังคลิปให้จบจะได้ไม่พลาดช่วงสำคัญสำคัญ หากชอบกดแชร์คลิปได้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สามารถร่วมพูดคุยเรื่องหนังในคลิปที่คุณชอบได้ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากสามก๊กกันนะคะ คือมันมีคำถามหนึ่งที่แบบชวนคิดมากๆ จากบทวิเคราะห์ของ BanYaiMovie นะคะ ถ้าเราลองจับเอาสุดยอดขุนศึก ห้า คนที่แบบเก่งที่สุดเลยนะ จากแต่ละก๊กใหญ่ๆ จ๊กก๊ก วุยก๊ก ง่อก๊ก มาสู้กันแบบทีม ห้า ต่อ ห้า ต่อ ห้า เนี่ย ใครจะชนะ อ่า อันนี้น่าสนใจมาก มาลองวิเคราะห์กันค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนุกมากเลยนะ คือมันเหมือน Dream Team Fight เลยล่ะครับ เป็นการวัดกันที่ฝีมือขุนพลล้วนๆเลย ไม่นับเรื่องกองทัพ หรือว่าเอ่อกลยุทธ์ภาพรวม ซึ่งแต่ละก๊กนี่ก็มีตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ งั้นเรามาลองแนะนำทีมคร่าวๆกันก่อนดีกว่าเนอะเริ่มที่จ๊กก๊กของเล่าปี่ ทีมนี้เขาบอกว่ารวมดาวจริงๆค่ะ มี ห้า ทหารเสือในตำนานมาครบเลย กวนอู เตียวหุย จูล่ง ม้าเฉียว ฮองตง อือหือ แค่ชื่อก็คือ
โอ้โห นี่คือตัวท็อปท็อปทั้งนั้นเลย
พลังทำลายล้างเฉพาะตัวนี่แบบว่า น่าจะสูงสุดเลยมั้งคะ
ใช่ครับ กลุ่มนี้คือเน้นพลังบู๊รายบุคคลที่แบบโด่งดังสุดๆ ในยุคนั้นจริง ๆ ส่วนทีมวุยก๊กของโจโฉอันนี้จะมาแนวสมดุลมากกว่า ครับนำโดยเตียนอุยกับเคาทูสองคนนี้เป็นองครักษ์ที่แบบแข็งแกร่งมาก แล้วก็เสริมด้วยแฮหัวตุ้นเตียวเลี้ยวสองคนนี้เป็นยอดแม่ทัพประสบการณ์สูง แล้วก็มีซิหลงอีกคนที่ฝีมือก็ไม่ธรรมดาเลย ทีมนี้จะดูมีวินัยมีทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งกว่านะ
อืม ฟังดูครบเครื่องกว่าจริง ๆ นะคะ มีทั้งสายบู๊สายบัญชาการ แล้วฝั่งง่อก๊กล่ะคะ ของซุนกวนนี่เป็นไงบ้าง
ทีมง่อก๊กนำโดยซุนเซ็กครับ ผู้พี่ของซุนกวน คนนี้ดุดันมาก ตามมาด้วยไทสูจู้ กำเหลง จิวท่าย แล้วก็เล่งทอง ทีมนี้เอ่อถ้าเทียบชื่อชั้นกันตรงๆ อาจจะดูเป็นรองนิดหน่อย แต่จุดเด่นเลยคือความกล้า ความบ้าบิ่น คาดเดาทิศทางยาก สไตล์จะออกแนวแบบลุยแหลก สร้างความปั่นป่วนได้ดีมากครับ
โอเค พอเห็นภาพทีมคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้มาลงลึกเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนกันบ้าง ทีมจ๊กก๊กที่บอกว่ารวมดาวดังสุดๆ เนี่ย มันมีช่องโหว่ตรงไหนบ้างไหมคะ
จุดแข็งก็ตามที่ว่าเลยครับ พลังฝีมือส่วนตัวนี้สูงลิ่วจริง ๆ กวนอูเตียวหุย จูล่งนี่คือระดับสุดยอดของยุค แต่ว่าจุดอ่อนสำคัญเลยที่บทวิเคราะห์โคชีก็คือเรื่องทีมเวิร์คครับ คืออาจจะมีอีโก้สูงกันไปหน่อย โดยเฉพาะกวนอูที่จะหยิ่งในศักดิ์ศรีมากๆ แล้วก็เตียวหุยก็เป็นคนอารมณ์ร้อน อาจจะทำให้การประสานงานกันแบบไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
อ๋อ จริงด้วยค่ะ มีแต่คนเก่งมากๆ ก็ใช่ว่าจะทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดีเสมอไปเนาะ แล้วทีมวิก๊กที่ดูสมดุลล่ะคะ จุดอ่อนเขาคืออะไร
วุยก๊กนี่ตามบทวิเคราะห์คือสมดุลที่สุดเลยครับ มีครบทั้งสายพลังป้องกันอย่างเตียนอุย เคาทู สายบัญชาการสู้รบเก่งๆ อย่างแฮหัวตุ้น เตียวเลี้ยว วินัยก็ดีเยี่ยมเลยเพราะความภักดีต่อโจโฉ แต่ว่าเอ่อถ้าให้วัดพลังตัวต่อตัวแบบเพียวๆเลยนะ กับสามทหารเสือเอกของจ๊กก๊ก ก็อาจจะยังเป็นรองนิดหน่อยในแง่พลังทำลายล้างแบบสูงสุดๆนะครับ
อืม เข้าใจค่ะ ส่วนง่อก๊กจุดเด่นคือความคาดเดายาก ความกล้าเสี่ยง เหมือนสไตล์กำเหลงที่เคยเป็นโจรสลัดอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย สามารถสร้างสถานการณ์พลิกผันได้เก่ง แต่จุดอ่อนเชิงเปรียบเทียบก็คือพลังฝีมือโดยรวมอาจจะยังไม่ถึงระดับ top top เท่าสองก๊กแรก คือขาดขุนศึกที่ฝีมือจัดจ้านระดับแบบกวนอู จูล่งหรือเคาทูไปทำให้ถ้าต้องปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าโดยตรงเนี่ยอาจจะเสียเปรียบได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอมาจำลองสถานการณ์รบจริง แบบสามฝ่ายต้องมาเจอกันหมดเลย มันคงไม่ใช่แค่แบบต่างคนต่างเข้าไปบวกกันง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การรบแบบสามเส้าเนี่ยมันมักจะมีการประเมินสถานการณ์กันก่อน คือไม่มีใครอยากจะบุ่มบ่ามเข้าไปแลกให้ตัวเองเจ็บหนักก่อนเพื่อนหรอกครับ ปกติแล้วสองฝ่ายที่อาจจะมองว่าตัวเองอ่อนกว่า หรือว่ามีเหตุผลมากกว่าเนี่ยก็มักจะมองหาทางแบบจับมือกันชั่วคราว เพื่อกำจัดฝ่ายที่ดูแข็งแกร่ง หรือดูเป็นภัยคุกคามที่สุดออกไปก่อน
ซึ่งถ้ามองจากพลังฝีมือขุนพลรายบุคคล ชื่อเสียงต่างๆ เนี่ย ทีมจ๊กก๊กที่รวมดาวมาเต็มพิกัด ก็น่าจะดูน่ากลัวที่สุดในสายตาอีกสองทีมถูกไหมคะ
เอ่อน่าจะคำนวณผลได้ผลเสียเก่งกว่าทางจ๊กก๊กหน่อย มีแนวโน้มสูงมากครับที่จะเห็นตรงกันว่าต้องรุมกำจัดจ๊กก๊กก่อน คือถึง ห้า ทหารเสือจะเก่งแค่ไหน แต่การโดนยอดฝีมืออีก สิบ คนรุมพร้อม ๆ กันเนี่ย มันก็เอ่อก็น่าจะต้านทานได้ยากนะครับ
โห ฟังดูแล้วเหมือนทีมรวมดาราจะไปก่อนเพื่อนเลยเหรอคะเนี่ย ถึงจะมีกวนอู มีจูล่งอยู่ก็เถอะ แต่ว่าโดนสิบลุมห้านี่ก็คงไม่ไหวจริง ๆ แต่ก็คงสร้างความเสียหายหนักให้สองทีมที่เหลือได้พอสมควรเลยใช่ไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับตามสถานการณ์จำลองนี้นะครับ จ๊กก๊กน่าจะพ่ายไปก่อนจริง ๆ แต่ก็แน่นอนว่าทำให้ทั้งวุยก๊กและง่อก๊กสูญเสียกำลังรบไปไม่น้อยเหมือนกัน ทีนี้ก็จะเหลือแค่ สอง ทีมที่แบบอ่อนล้ามาแล้วมาสู้กันเองในยกสุดท้าย
อ่า พอเหลือแค่วีก๊กปะทะง่อก๊กที่ต่างก็สะบักสะบอมมาเหมือนกัน ทีนี้วีก๊กดูจะได้เปรียบขึ้นมาไหมคะ ด้วยขุนพลที่น่าจะยังเหลืออยู่
บทวิเคราะห์ชี้ว่าวุยก๊กจะได้เปรียบครับ เพราะถึงจะอ่อนล้าเหมือนกัน แต่ขุนพลระดับสูงที่เหลืออยู่ อย่างเช่นเคาทูแฮวหัวตุ้น หรือว่าเตียวเลี้ยวเนี่ย โดยรวมก็ยัง มีฝีมือที่เหนือกว่าขุนพลที่น่าจะเหลืออยู่ของฝั่งง่อก๊ก คือความสามารถในการสร้างความปั่นป่วนของง่อก๊ก มันจะลดลงไปเยอะเมื่อเหลือแค่การดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับทีมที่มีวินัยแล้วก็พลังฝีมือสูงกว่าอย่างวุยก๊กนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ย บทวิเคราะห์นี้ก็เลยชี้ไปที่ทีมวีก๊กว่ามีโอกาสชนะสูงสุดในสถานการณ์แบบนี้
ใช่ครับ สรุปคือด้วยความสมดุลของทีมคุณภาพของขุนพลที่หลากหลายกว่า และวินัยที่ดีกว่าทำให้ถึงแม้จะไม่ได้มีดาวเด่นที่สว่างไสวที่สุดเหมือนจ๊กก๊กก็ตาม แต่ในภาพรวมของการรบแบบสามเส้าที่ต้องมีการแท็กติก มีการมองสถานการณ์เนี่ยวุยก๊กกลับเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าชัยชนะได้มากที่สุดครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นจริง ๆ นะคะว่า ในการสู้รบหรืออาจจะในสงครามจริง ๆ เนี่ย ความสำเร็จอาจจะไม่ได้มาจากแค่ยอดฝีมือไม่กี่คนที่เก่งมาก ๆ แต่มาจากความแข็งแกร่งความสมดุลของทั้งทีมมากกว่า ซึ่งเอ่อเป็นสิ่งที่วุยก๊กดูจะทำได้ดีมาตลอดเลยนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดเลยครับ ความยอดเยี่ยมส่วนบุคคลกับความแข็งแกร่งของระบบทีม อะไรมันสำคัญกว่ากันในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป มันก็แล้วแต่บริบทจริง ๆ
จริงด้วยค่ะ แล้วคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนตัวขุนศึก ห้า คนในแต่ละทีมล่ะคะ หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนกติกาการต่อสู้ไปเลย ผลลัพธ์ที่เราวิเคราะห์กันมาวันนี้เนี่ย มันจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าจะเอาไปถกเถียงกันต่อได้สนุกเลยค่ะ